ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าคาดอกสักใบเนาะที่ใบไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็น่าใช้เป็นสีดำใช้ง่ายกับทุกเพศเลยนะคะ ก็วันนี้การหยิบมารีวิวเป็น Gucci BeltBag นะคะ น้องจะเห็นชื่อเรียกกันบ่อยๆว่าเป็น Print นะคะ เพราะว่าตรงด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีตัวปริ้นตัวโลโก้เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ลงไปบนหนังที่เป็นหนังสีดำค่ะ รุ่นนี้เป็นหนัง ที่บอกเลยว่าทนทานแล้วก็ฮอตฮิตอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามีดาราใช้กันเยอะมากเนาะ ซึ่งรุ่นนี้จริงๆเขาจะทำมาสองสีด้วยกันนะคะ ก็มีสีขาวกับสีดำ ซึ่งวันนี้เราหยิบสีดำมารีวิวให้ดูนะคะ ใบนี้ลายยังชัดอยู่เลยนะคะ ลายโลโก้เนาะ อะไหล่เนี่ยก็จะเป็นโกวินเทจนะคะ แบบนี้ ส่วนสายจะเป็นสาย signature ของ Gucci เลย ก็จะเป็นลายเขียวแดงนะคะ แบบนี้เลย ซึ่งสายเราสามารถรูดปรับระดับได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ อย่างที่บอกไปรุ่นนี้ด้วยความที่เป็นสีดำนะคะ ใช้ได้ทุกเพศเลยนะคะ แล้วก็สามารถ ซื้อไปทีเดียวเนี่ยแบ่งแบ่งกันใช้ได้ทั้งบ้านเลยนะ เพราะว่าใบมันไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวไซส์เต็มๆตันแปะให้ดูตรงนี้แล้วกันเนาะ จะได้ลองไป เทียบขนาดดูกับของที่ใส่นะคะ ซึ่งใบนี้ก็ใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ ใส่กระเป๋าตังค์ได้เนาะ ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบหนังเกลี้ยงๆเนาะ เวลาเราคาดเนี่ย มันก็จะไม่ได้ดูเทอะทะมากมาย ก็เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ ใบนี้นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ จะเป็นซับผ้านะคะ ก็สีจะแบบออกครีมครีม ซึ่งใบนี้ด้านในก็ยังสะอาดดีนะคะ จะเป็นช่องแบบหนึ่งช่องแบบนี้มาให้เลยเนาะ คือใช้งานง่ายมาก เพราะว่ามันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรซับซ้อนนะคะ ก็คือใส่ของตรงนี้แล้วก็รูดซิปปิดได้เลย เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มาก และบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าไปหาที่ช็อปไม่มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบใบที่ใช้ง่ายแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าง่ายกับทุกลุคอ่ะ ใบนี้น่าสนใจมาก แล้วก็ราคาเบามากๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่หมื่นกลางๆเท่านั้นเอง ก็ถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ ก็สามารถทักไปได้ที่ ไลน์ แอด White Brandname นะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ